ครับ วันนี้เราจะมาชมนกฝึกอีกตัวคือเจ้ากองวะ นกตัวนี้เป็นนกที่พี่ตุ๋ยจากเชียงใหม่ส่งมาให้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แกบอกว่านกป่าสูงตรงนี้ตัวนี้จะเป็นนกที่คารมเรียกลากๆนะครับหนึ่งกุกเสียงกลางลง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๋ยด้วยนะครับ ที่ส่งนกดีๆมาให้ฝึกเลี้ยง ดูครับลายนกป่าสูง ตัวเล็ก เป็นนกงิ้วหลอดครับ วันนี้เพิ่งลงจากต้นไม้ ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อสู้กับนกป่าประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆ ดูครับลาย ลายสวยมากครับนกตัวนี้ เป็นนกที่อยู่บ้านไม่ขัน แต่ตอนขึ้นเข้าเพนียด รู้สึกว่าเขาจะเป็นนกดุๆ ดูครับ ตอนอยู่บ้านเขาจะไม่สนใจใคร นั่งกินอาหารสบาย นกตัวนี้ไม่ให้สะกิดนะครับ เพราะว่าเป็นที่ระลึกจากพี่ตุ๋ยจากเชียงใหม่ วันนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่ารีวิวให้ดูหน่อย ก็เลยเอามาลงให้เซียนและอาจารย์ทุกท่านชมกันนิดนึง ดูครับลาย